โยมหน่อยมีอะไรจะให้ช่วย
โอ้ยเหมือนเดิมเลยพระอาจารย์
เอาเข้าใหม่
กราบนมัสการพระอาจารย์
อ่า
โยมหน่อยก็เหมือนเดิมพระอาจารย์
อ้าว
รู้รู้สึก รู้สึกเฉยๆแต่ว่า มันมองไม่ออกว่ามัน อย่างเงี้ยโยมโยมเข้าใจว่าโยมนั่ง โยมนั่งโยมนั่ง
ก็ เอาเหมือนอยู่บ้านนั่นแหละ ที่มาปลีกวิเวกเนี่ยเหมือนอยู่บ้าน
คือถ้าถ้าอยู่บ้านเนี่ยโยม คือก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งเป้า ว่าตั้งใจอย่างที่พระอาจารย์เคยสอนไว้ว่าอย่าตั้งใจใช่ไหมคะโยมก็ไม่ได้ตั้งใจ พอ แต่มันมีคิดจะ คิดตรงนั้นฉุกคิดขึ้นมาอ๋อมีสติรู้ว่าเราทำอะไรอยู่
อ่า
แค่ฉุกคิดขึ้นมาบอกตัวเองว่า เออนั่งอยู่อย่างอยู่ที่บ้านก็เหมือนกันนั่งอยู่อ๋ออย่างนั่ง
อ่า
ถ้าถ้าถ้าโยมจะรู้สึกเนี่ยรู้สึกตัวเนี่ยก็คือว่า ถ้าโยมลุกขึ้นเนี่ยยืนเนี่ยโยมจะรู้สึกตัวว่า ยืน ยืน แต่เมื่อยืนแล้วเนี่ยก็คือก็คือรู้สึกเฉยๆ ในความรู้สึกนะคะพระอาจารย์
เอาเป็นปกติธรรมดาไม่ต้องมีอะไรอยู่ในใจอย่างนั้นก็ได้ยืนเดินนั่งนอนตามปกติธรรมดา แล้วแต่เขาจะรู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ก็ก็ก็มันต้องกลับมาดูไงฮะมามาอย่างอย่างที่ธรรมดาเนี่ยโยมก็ทำอะไรต่ออะไรโยมไม่ได้โยมไม่ได้ว่าว่าจะมาดูไงฮะพระอาจารย์
อ่า อ่า ใช่ใช่รู้แล้วกลับมารู้ว่ากับที่เราตั้งใจจะดูอ่ะเหมือนกันไหม
ใช่ ก็คือ
ตั้งใจจะดูเนี่ยมันยังไม่มีนะ แต่ถ้าเขากลับมารู้เนี่ยเขามีแล้ว
เขามีอิริยาบถนั้นอยู่แล้ว
อ่าเขามีอารมณ์แล้วแล้วความรู้สึกก็ไปเจอกับอารมณ์นั้นแต่ถ้าตั้งใจจะดูอ่ะ
ถูก
อารมณ์มีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ใจอ่ะมันมุ่งไปหาอารมณ์ตัวนั้นคือตั้งใจไม่ต้องทำแบบนั้น
ไม่ไม่ไม่
ให้อารมณ์เนี่ยเขาโชว์เขาเสนอเขาแสดง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกก็ไปรู้แค่นั้นแหละเนี่ย
โยมโยมทำทำแบบนั้นนะคะโยม
อ่ารู้แบบนั้น
รู้แบบนั้นก็ที่ที่โยมเอ่อบอก เอ่อบอกพระอาจารย์ว่าโยมรู้ตัว โยมรู้สึกแต่ไม่รู้ตัว
เอ่อตัวนี้แค่รู้สึกคือมีสติเท่านั้นแหละ
และรู้สึกเฉยๆ ใช่ค่ะได้มีสติ
ไม่เป็นไรต่างกับที่เขาไม่รู้เท่านั้นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งใจจะให้เขารู้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งไง
ค่ะโยมไม่ได้ไม่
เนี่ยแค่แค่นี้แหละรู้แค่นี้พอ
เมื่อเช้าโยมก็ มองว่าดวงดูว่านอน ตื่นเนี่ยนอน นอนอยู่รู้รู้ตัวว่านอนอยู่
แสดงว่าอยู่บ้านใช่ไหม
รู้ อันนี้อยู่บ้านตอนเช้าเมื่อเช้าเนี่ยเช้าเนี่ย
อ่าอยู่บ้าน อ่าได้ได้
อ่าเช้าเนี่ยรู้รู้รู้
อ่าจริงๆต้องเล่าตั้งแต่ตื่นนอนนั่นแหละเป็นยังไง
ตื่นนะคะตื่นตื่นแล้ว
มีอะไรเป็นอารมณ์
ก็
ปวดเมื่อยหิวกระหาย
ตอนนั้นมันผ่านไปแล้ว
หนาวร้อน
ผ่านมาแล้วไม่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 ได้ ไม่ไม่ไม่ได้นั่นก็คือดู ดูว่ากำลังนอนนอนอยู่นอนอยู่
ไม่ บางทีถ้าดูกำลังนอนน่ะไอ้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนเนี่ยมันรู้เป็นสัญญาณเฉยๆนะและเวลาไปมันไม่รู้ก็ได้ แต่ที่อาตมานำเสนอเนี่ยคือ มันอาจจะมารู้รูปนอนก็ได้ อาจจะมารู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาก็ได้ แล้วเวลาจะไป นี่อีกตอนหนึ่งนะตอนแรกรู้แล้วนอนอยู่ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบาได้ตอนจะไป
อ่า
ไปใช้ห้องน้ำแก้ทุกข์อะ
ค่ะ
ไปเรียนรู้ตรงนั้นอีก
ค่ะ
หรือว่าเสร็จแล้วรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็หลายวันบางทีก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
ไม่รู้ไม่รู้ก็คือว่ารู้แต่ว่ารู้นอนอยู่ไหมรู้แต่พอพอพอรู้ว่ารู้มีทุกข์เนี่ยบางทีมันก็ก้าวลงไปเลยเดินไปเลย
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร อ่า อ่านั้นให้เรียนรู้แบบนั้น
พอเดินไปแล้วถึงรู้ว่าอ๋อเดินไปแล้ว
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าความเคยชิน
ถูกค่ะ
ไม่เป็นไรมารู้ตามหลังได้
นั่นแหละ ค่ะ
นะรู้ว่ากำลังเดินไปหรือรู้กำลัง
ค่ะ
เข้าห้องน้ำกำลังแก้ทุกข์อะไรอยู่ นั่นแหละไปเรียนรู้คงที่เขารู้ตรงนั้นแหละ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราตั้งใจเอาไว้ก่อนเนี่ยบางทีมันยังไม่ได้ไปหรอกเดี๋ยวเราต้องดูต้องรู้ต้องกำหนดต้องทำโน่นนี่นั่นอะไรตรงนี้ไม่ต้องทำให้อารมณ์เขาเสนอเขาแสดงแล้วก็ความรู้สึกก็ไปรู้ตรงนั้น หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ เจ้าค่ะ
ให้ธรรมชาติเขาสอนเราบ้างเพราะเราสอนเขามานานแล้ว
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไปสอนเขาเนี่ยเหมือนกับเราไม่ได้ดูละครเราไปหัดละครเขา ละครขันธ์ห้าก็แสดงอยู่แต่เราไปหัดต้องเล่นอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น เราไม่ให้ดูละครหรอกเนี่ยให้ดูละครขันธ์ห้า
ตอนตอนที่เราไปดูเนี่ยเหมือนเราตั้งใจนะพระอาจารย์ถ้าเรารู้สึกเนี่ยเรารู้สึกไม่ไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจว่าเออนั่งอยู่แต่ถ้าถ้าถ้าโยมจะว่าให้ไปดูถ้าดูนั่งเนี่ยเหมือนกับเราไปเพ่งจ้อง
อ่า เออ อ่านั่นคือตั้งใจ
ทีนี้คำว่าคำว่าดูของพระอาจารย์เนี่ยดูดูละครเนี่ยกับรู้สึกเนี่ยมันต่างกันหรือเปล่าคะพระอาจารย์
ต่างกันดีถ้าดูละครนี่เขาแสดงให้ดู
นั่นสิโยมโยม
แล้วก็ความรู้สึกก็ไปรู้อารมณ์ละครกันหน้าเช่นปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนทุกข์ต่างๆเขาเขาแสดงหรือยาบทใหญ่ยืนเดินนั่งนอนเขามีอยู่แล้วเขาแสดงอยู่แล้ว หรืออิริยาบถย่อย ตั้งแต่เหลียวซ้ายแลขวาอะไรต่างๆนั้นนะ
ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ได้ดูเนี่ยเราไม่เห็นเขาแสดงนะอาจารย์
ใช่แต่ว่าถ้าหากว่า อารมณ์เขาเสนอเขาแสดงอ่ะ
ตรงนี้แหละค่ะพระอาจารย์ที่
แล้วก็ธรรมชาติที่ไปรู้มันมีอีกอันหนึ่งอารมณ์มันต้องเสนอก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเราตั้งใจดูเนี่ยบางทีอารมณ์เนี่ยมีหรือไม่มีก็ไม่รู้แต่ตัวตั้งใจมันอยู่ที่ใจแล้วก็จะพยายามเพ่งไปหาอารมณ์เอาเฉพาะอารมณ์นั้น เอาเช่นตั้งใจจะดูรูปนั่ง
เจ้าค่ะ
เห็นไหมไอ้ใจอ่ะความรู้สึกในใจแล้วก็เพ่งไปหารูปนั่งตัวเนี้ย กับเวลาที่มีรูปนั่งเกิดขึ้นอยู่แล้วอารมณ์นี่มีแล้วแล้วความรู้สึกก็มารู้เนี่ยมาความรู้สึกมันจะต่างกัน
เราเราเราจะเอาตรงไหนล่ะคะอาจารย์ที่บอกว่าดูละครเนี่ยเหมือนเราไปเพ่ง
อ่าคือดูละครนี่เขาเล่นอยู่แล้วละครขันธ์ห้าทุกปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อน อิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยเขามีอยู่แล้วเขาเล่นอยู่แล้วหรือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยเขามีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะพระอาจารย์เขาเล่นอยู่แล้วแต่แค่แค่โยมรู้สึกนี่แปลว่าเขาเล่นอยู่แล้วใช่ไหม
อ่าเขามีอยู่แล้ว อ่าไปไอ้เขาเล่นอยู่แล้วแล้วก็ไปรู้สึกตรงนั้น กับอีกตรงที่เราตั้งใจจะดูเนี่ยบางทีเราจากใจแล้วก็เพ่งไปหาอารมณ์
โยมไม่ทำตรงนั้นแล้วไง
อ่าไม่ทำไง
โยมไม่ทำตรงนั้นแต่แต่แต่ที่บอกว่าดูละครเนี่ยก็คือที่โยมถามพระอาจารย์ว่าดูละครกับรู้สึกเนี่ย มัน ในในรู้สึกความส่วนตัวของของโยมเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อ่าดูละครเขาเราดูเฉยๆเขาแสดงให้ดู
เหมือน
แล้วเราก็ดูเหมือนดูหนังใบ้ด้วย
เหมือนโยมไปเพ่ง เหมือนโยมไปเพ่งอ่ะ
แต่ถ้าเพ่งนั้นมันต้องจากใจแล้วเพ่งไปหาอารมณ์
ถึงเห็นเนี่ยฮะถึงเห็นว่าเขาเล่นละครเนี่ยฮะพระอาจารย์
นะนั่นนะตัวตัวนั้นไม่ต้องเพ่งแต่ว่าเอาเท่าที่รู้เขาเล่น ที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสอย่างเงี้ย เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเห็นได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัส
อย่างอย่างเช่น ลมพัดมาอย่างเงี้ยลมโยมรู้สึกอย่างเงี้ยเขา
อ่า อ่าก็รู้สึกเย็นหรือร้อน
ใช่
แค่นั้นแหละ
อันนี้เขาเขาเล่นละครปะ
อ่าเขาเล่นละครแล้วเราก็ดูละครที่เขาเขาลมมากระทบ
นั่นน่ะสิโยมถึงได้ได้ถามพระอาจารย์ว่าดูเนี่ยคือรู้สึกรู้สึกกับดูเนี่ยโยมยังแยกไม่ออกไงครับอาจารย์
อ่าความหมายคือเวลาที่เอาเช่นลมพัดมารู้สึกยังไง
รู้สึกว่าเย็น
เย็นหรือร้อนแค่นั้นแหละนั่นนะคือความรู้สึก
ค่ะ
ความหมายอย่างนี้แหละ
ใช่ก็ แล้วแล้วดูละครล่ะว่าว่านี่เขาเย็นเนี่ยมีละครไหม
นั่นนะก็คือการดูละครเหมือนกันความหมายอย่างเดียวกัน
ถึงถึง ถึงได้เรียนถามพระอาจารย์ว่าดูละครกับรู้สึกเนี่ย
ถ้าเป็นความรู้สึกที่รู้สึกเช่นลมพัดมารู้สึกเย็นหรือร้อนนั่นแหละชื่อว่าเราดูละครอยู่
มันเหมือนกัน ค่ะ อ๋อดูอยู่
แต่ถ้าเราตั้งใจจะดูมันจะอีกอย่างหนึ่งมันคิดไว้ก่อนล่วงหน้าแต่นี่เรารู้เฉพาะหน้า
ไม่ ก็ ใช่
ลมพัดมาก็รู้สึกเย็น
ถ้า
เราไม่ได้คิดอะไรไว้
ไม่ไม่
อ่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราตั้งใจเนี่ยมันยังไม่บางทีมันยังไม่มีอารมณ์ยังไม่มีเราคิดไว้ก่อนเดี๋ยวเราต้องดูนะต้องรู้นะ
อันนี้
แล้วจากใจก็เพ่งไปหาอารมณ์นั้น
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องทำที่เคยทำมาเนี่ยตัวเนี้ยไม่ต้อง
ค่ะไม่ ไม่ไม่
และไอ้อารมณ์เขาเสนอ แล้วก็ไปรู้สึกหรือรู้ของนั้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยความหมายคือดูละคร
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าไปหัดละครนี่คือหมายตัวนี้ฉันไม่เอาตัวนั้นไม่ดีตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ ดีตัวนั้นไม่ดีมันไป มันไปจัดแจงตัวละครนะ ไม่ใช่ดูละครแล้วไปหัดละครนะ
อืม เจ้าค่ะอัน
ไปกำกับการแสดงเนี่ยเนี่ยไม่ต้องมีแล้วแต่ละครไหนเล่นนะก็รู้เท่านั้นเอง
ค่ะค่ะ
แล้วพอละครมันหมดไปแล้วเข้าโรงไปแล้วก็เลิกไปเดี๋ยวละครตัวใหม่มามันเล่นอยู่ตลอดอะทั้งวันทั้งคืนอะ
ค่ะ ค่ะ
ละครกันหน้า
ค่ะ
เล่นตลอด
ค่ะ
ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเพิ่มแล้วนะดูไม่ไหวหรอกตื่นมาก็มีอะไรอะละครกันหน้า เหี่ยวบทนอนก็มีทุกข์ก็มีปวดเมื่อยหิวก็หายหนาวร้อนปวดหนักปวดเบามีแล้วทั้งนั้นแหละ ของมันมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยเขาเสนออยู่แล้วแล้วก็เรียนรู้กับเขาแล้วเวลาจะไปแก้ทุกข์อีกก็เรียนรู้เขาอีก
อืม
เพราะผู้ที่ทำด้วยความเคยชินเนี่ยมันเพียงแค่รู้เป็นสัญญาณในการเปลี่ยนการแก้ไปเท่านั้นเอง เช่นรู้ปวดหนักปวดเบาแล้วก็ไปแล่นไปห้องน้ำแล้วก็ไม่รู้อะ
เจ้าค่ะ
แต่ผู้ปฏิบัติควรจะรู้ไหมเราเราไปอย่างนั้นนะ แล้วไปแก้ทุกข์อะไรทุกแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกหนักก็อย่างทุกเบาก็อย่างทุกที่ต้องอาบน้ำก็อย่างทุกที่ต้องแปรงฟันก็อย่างหนึ่ง ต้องเรียนรู้เขาและกำลังทำอ่ะ มีสติในการใช้ไหมแก้ทุกข์ตรงนั้นเรียนรู้กับเขาอีกอันนี้แล้วแต่จะรู้ได้นะ ไม่ใช่ต่อไปฉันต้องรู้ทุกเรื่องทุกอย่างไม่ใช่ความหมายนี้นะ เพราะปกติเขาไม่รู้
เจ้าค่ะ
เขาเคยชิน
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้เรามาเรียนรู้เขาเท่าที่จะรู้ได้ มันก็ไม่เป็นภาระไม่เหนื่อยไม่หนัก หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะปกติเราไม่รู้เราก็ยังไม่เดือดร้อนอะไร จะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไป
ใช่ เป็น
โยมเคยเดือดร้อนกับมันไหมที่มันไม่รู้อ่ะ
เดือดร้อนเพราะว่า
แสดงว่ามันอยากรู้
อยากรู้มันตั้งตอนนั้นตั้งใจแล้วที่จะดู
นั่นแหละตรงนั้นเกิดจากการตั้งใจตั้งท่าตรงนั้นแหละ
ฮะ ใช่ก็รู้ รู้ตัวว่านี่ตั้งใจแล้วอยากแล้วมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะรู้
ใช่แล้วพอมันไม่ได้อย่างที่มันต้องการเดี๋ยวก็จะหงุดหงิดรำคาญ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเดือดร้อน
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็มันนะไม่รู้ก็ไม่เป็นไรปกติเราไม่รู้ก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรนี่
เมื่อไหร่
แต่
เมื่อไหร่เราจะเป็นอย่างนั้นพระอาจารย์ช่างมัน
ก็ช่างมันปกติเราก็ไม่รู้
มันไม่ช่างอ่ะมันไม่ช่างไง
ปกติเราไม่รู้นะแต่ทีนี้เราพยายามจะทำให้เขารู้นี่สิและไอ้ตัวที่พยายามทำให้รู้เนี่ยมันไปปิดบังธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
แล้วทำไปทำมาถ้าจิตเสีย เสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติ
อื
แต่เนี่ยรู้บ้างไม่รู้บ้างเผลอบ้างไปไปมามาอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของมันแล้วไม่มีผลข้างเคียง
เจ้าค่ะ
ไม่มึนไม่ปวดไม่เครียดไม่เกร็งอะไร สบายสบายชิวๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แล้วแต่มันรู้อ่ะไม่ใช่แล้วแต่เราให้มันรู้
เจ้าค่ะ
ถ้าเราให้มันรู้เรามีอำนาจนะมีอัตตาควบคุมบังคับได้ แต่ของมันอ่ะ ไม่มีอำนาจบังคับบัญชาไม่ได้ธรรมชาติของมันเป็นอนัตตาต้องอนุโลมตามอนัตตาเขา
เจ้าค่ะ
แล้วมันจะสนุกกับการเรียนรู้ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่าไปเดือดร้อนกับเขานะเราไม่รู้มาตั้งนานก็ไม่เห็นเดือดร้อนอะไร จะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไปเมื่อก่อนอาตมาใช้คำเนี่ยแล้วอยู่ได้ แล้วเลิกได้นะ และที่อาตมานำเสนอไปแล้วนั่นคือเป็นอุบายคลายการทำกรรมฐาน ต้องคลายก่อนของเก่าอะแต่ถ้ายังทำอยู่ไม่มีทางมารู้ตรงนี้หรอก พอคลายไปแล้วมันถึงมาเรียนรู้อ๋อเราไม่ต้องทำก็รู้ได้ เพราะจิตน่ะเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ไม่ว่างจากอารมณ์ แต่ถ้าเราไปสร้างมันขึ้นมาอีกมันไปเพิ่ม ไปเพิ่มไอ้ตัวที่อยากให้มันรู้ตัณหามันทำงาน สติปัญญามันเลยไม่ได้ทำงาน เรามาเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่เจริญตัณหา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ต้องเรียนรู้กับเขาด้วยแต่ถ้าเจริญสติปัฏฐานมันจะละตัณหานะ
เจ้าค่ะ
ละอภิชฌาโทมนัสเนี่ย แต่ทำแล้วมันเพิ่มอภิชฌาโทมนัสเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ละตัณหามันไปเพิ่ม ก็ต้องเรียนรู้กับเขาอีกแต่ไม่เป็นไรลองผิดลองถูกผิดก็เอาใหม่ได้ เนี่ย
อืม
อันนั้นก็กลับมา ปัจจุบันเนี่ยของสตินะปัจจุบันมันมีของสติก็ได้ของสัมปชัญญะก็ได้ เนี่ย
อืม
เช่นเวลารู้ว่าเผลอไปแล้วกลับมา สติเขาก็มีแล้วเนี่ยมารู้ปัจจุบันเวลาเผลอก็เป็นเรื่องของอดีตอนาคตพอมารู้ตัวปัจจุบันเขาก็มาแล้ว เนี่ย หรือยาบทใหญ่ยาบทย่อยที่กำลังแก้ทุกข์อะไรอยู่นั่นแหละก็มาเรียนรู้ตรงนี้แล้วแต่เขาจะรู้ได้
อืม
รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเนี่ย ต้องวางใจเป็นนักศึกษาเนี่ย
เจ้าค่ะ
เรียนรู้กับเขาเขาเป็นอย่างนี้แหละนะ แต่มันจะมีธรรมชาติอยู่สองอย่างหนึ่งมันไม่รู้ สองรู้ นะอย่างเช่นคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยมันก็ไปมันไม่รู้แล้วต่อมามันมีธรรมชาติที่รู้รู้ว่าคิดนึกปรุงแต่ง รู้ว่าฟุ้งซ่านไปเผลอไปแล้วกลับมาอย่างเงี้ย หรือเวลาตั้งใจหรือตั้งท่าจะดูกำหนดเนี่ยกับที่เข้ามารู้สึกเองเนี่ยธรรมชาติเขาโชว์อยู่แล้วอารมณ์เขาโชว์เขาเสนอเขาแสดง แล้วความรู้สึกก็มารู้อารมณ์นั้น แค่นี้เองแล้วไม่รู้ก็ไม่เป็นไรก็ทำตามความเคยชินอย่างนั้นแหละ อย่าคิดว่าไอ้เคยชินน่ะมันเสียหายนะเพียงแต่บอกให้รู้เคยชินมันเกิดสองเรื่องโลภะกับโมหะ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ไม่ใช่ต่อไปฉันต้องรู้ทุกเรื่องนะอย่าเผลอนะไม่ได้เราไม่ได้บอกอย่างนั้น แต่บอกให้รู้ว่าเนี่ยเผลอก็เป็นธรรมชาติของเขาไม่รู้ก็เป็นธรรมชาติของเขา เพราะนั้นเราต้องมาฝึกฝนต้องอบรมต้องเจริญความเพียรสติสัมปชัญญะตัวนี้